ตัว Mega Cab เนี่ยเขาก็จะได้เป็นพื้นที่ของกระบะด้านท้ายค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเก๋โตโต้คาที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คานะคะ วันนี้เก๋จะพาทุกคนค่ะ มาชมกับรถกระบะจากแบรนด์ Mitsubishi นะคะ กับนี่เลย MITSUBISHI Triton นะคะ 2.4 GLX Plus Mega Cab รถปี 2018 สีดำคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเก๋จะพาทุกคนเนี่ยมาชมกับเครื่องยนต์แล้วก็บอดี้ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับตัวฝากระโปรงของเขาเดิมๆเลยแผ่นซับความร้อนสภาพก็ถือได้ว่ายังดูใหม่อยู่เลยค่ะ บอดี้หลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคานกลางซ้ายขวาต่างๆ ยังคงสภาพเดิมๆ และตัวเครื่องยนต์สภาพก็ใหม่เช่นเดียวกันน็อตไม่เคลื่อนไม่ขยับนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail ค่ะ 2.4 หรือว่า 2,400 ซีซี ให้กำลังอยู่ที่ 181 แรงม้าแล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ 430 นิวตันเมตรด้วยกันค่ะ มาดูกับโฉมด้านหน้านะคะ กระจังด้านหน้าของเขาก็จะเป็นตัวโครเมียมนะคะ สลับกับช่องลมด้านในสีดำเงานะคะ ไฟหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แบบนี้เลยค่ะ ขยับมาดูกันต่อนะคะสำหรับตัวล้อที่ได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กจากทาง Mitsubishi นะคะ ต้องบอกว่าสภาพสวยมากนะคะ ตัวนี้ยางก็ถือได้ว่ายังสามารถใช้งานขับขี่ได้อีกสักระยะหนึ่งค่ะ แล้วก็ล้อขนาด 17 นิ้ว กระจกมองข้างค่ะนะคะเป็นตัวโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่จับประตูก็เป็นตัวโครเมียมเช่นเดียวกัน และเป็นตัว Smart Keyless ค่ะ สามารถที่จะล็อกหรือว่าปลดล็อกตรงที่จับประตูได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นรูปแบบ cab 2 ประตูนะคะ แต่ว่านะคะตัว cab ของเขาเนี่ยถ้าเป็นตัวสมัยใหม่ นี่ เปิดให้ดูนะคะ อาจจะต้องลงลึกนิดนึงเนาะเขาจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะถ้าเป็น cab สมัยใหม่สามารถเปิดได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็สะดวกสบายนะ ในเรื่องของการขึ้นลงต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญเจ้าคันนี้ยังมาพร้อมกับบันไดด้านข้างให้อีกด้วยค่ะสำหรับตัว cab เนี่ยหรือว่าตัว Mega Cab นะคะเพราะว่าถ้าเป็นตัวของไททันเขาจะเรียก Mega Cab เนาะแต่ถ้าเป็นตัวของ Revo เขาจะเรียก Smart Cab นะคะตัว Mega Cab เนี่ยเขาก็จะได้เป็นพื้นที่ของกระบะด้านท้ายค่ะ กระจกด้านหลังนะคะ เป็นระบบไล่ฟ้านะคะ แล้วก็มีไฟเบรกที่ 3 ค่ะ มีกล้องมองหลังนะคะ ที่จับด้านหลังเป็นตัวโครเมียมค่ะ แล้วก็ตัวแม็กไลเนอร์เนี่ยเดิมๆเลยจากทาง Mitsubishi Motor สภาพสวยพร้อมใช้งานเลย ถือได้ว่าผ่านการใช้งานน้อยมากๆนะคะและนี่ก็คือรอบๆตัวรถ เดี๋ยวเก๋พาทุกคนเนี่ยไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และนี่คือด้านในตัวรถนะคะ สภาพสวยมากทุกคนค่ะยังดูใหม่อยู่เลยคอนโซลด้านหน้าก็ไม่มีตำหนิไม่มีรอยขีดข่วนนะเบาะที่ได้เป็นเบาะหนังสีดำทรงใหญ่นั่งสบายค่ะ ทุกคนค่ะแล้วก็กระจกมองข้างเป็นแบบปรับแล้วก็พับไฟฟ้าด้วย ตัวนี้เป็น push start เหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลยพวงมาลัยก็เป็นตัว multifunction ในเรื่องของการปรับ volume ปรับโหมดได้คันนี้รถปี 2018 มาอยู่ที่ 70,000 น้อยนะคะ เพราะว่าเฉลี่ยรถกระบะรถใช้งานถือได้ว่าเป็นกลุ่มรถใช้งานอะไรพวกนี้เขาจะวิ่งเฉลี่ยปีหนึ่งอย่างน้อยก็ประมาณ 30,000 โลนะคะ แต่ตัวนี้ 2018 ไม่ 70,000 น้อย ใครได้ไปคุ้มค่าบอกเลยด้านซ้ายมือเป็นเครื่องเล่นมีเดียหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ตัวแอร์ก็จะเป็นระบบดิจิตอลด้วยนะ ด้านล่างก็จะมีช่องเสียบ USB แล้วก็ไฟ 12 โวลต์ค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual 6 speed นะคะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วช่องใส่ของทั่วไปเลย ได้แอร์แบ็กคู่หน้าแล้วก็ลำโพง 6 ตำแหน่งด้วยกัน ด้านหลังเบาะสวยงามตามท้องเรื่องเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดค่ะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ ที่โตโต้คาร์ของเราเนี่ยขายอยู่ที่ 439,000 บาท คุ้มค่ามากๆ ราคานี้เลยนะคะแล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยเครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ มีดอกเบี้ยพิเศษนะคะ แล้วก็เลือกกันผ่อนได้ยาวนาน 84 เดือนนะคะ แล้วก็มีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานถึง 2 ปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ ใครสนใจกินกลางมาได้กับหมายเลขโทรศัพท์ 083-777-7747 และ 083-777-7757 หรือว่าจะเป็นเพจสุริยนต์มือ2โตโต้คาร์ YouTube โตโต้คาร์ Channel ค่ะ แล้วก็ยังมี Line TikTok Instagram เว็บไซต์นะคะ สามารถติดต่อมาได้ตามช่องทางที่คุณสะดวกเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหากับรถกระบะรถใช้งานราคาจับต้องได้ สภาพสวยถือได้ว่ายังได้ปีใหม่แล้วก็ผ่านการใช้งานน้อย ต้องคันนี้เลยกับ MITSUBISHI Triton 2.4 GLX Plus Mega Cab นะคะ รถปี 2018 ค่ะ เจอกันได้ใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้หมดหน้าที่ของเกดแล้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ